เฮ้ยเฮียปิดก่อนดิ
ทำไมตรงนี้
เอายาไหมครับ เอาไปอีกอันไหมครับ เอาควันไปดมด้วยครับ
ไอ้เหี้ยเกลียดที่ไหนเลย
ไอ้เหี้ยรถมาจอดข้างๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันขับรถกูลงทำไมลงทำไม น็อกหนึ่ง ไอ้ที่ตอนชวนไม่ยอมมาบอกคิดดึกๆก็ได้เดี๋ยวซ้อมเสร็จแล้วเล่นกันแล้วเล่นกันตอนดึกๆก็ได้
ไปนอนพักผ่อนก่อน
เออแบบนอนไปก่อน ไม่มีหรออ้าว
หลังไม่มี
หลังคนหนึ่งเหรอ ข้างหลังไกลๆ เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มา
เลื่อนรถ
เหี้ย
เฮ้ยระวังนั่นไงเรียบร้อย <laughs> ขยันเล่น
ลอย
อาพีหน้ามันเป็นไงวะมันปรับใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามึงต้องไปดู กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ในห้องซ้อมเทสลามันยังเสียงเบาปะ
เบาพี่ไม่ได้ยินเลยมาชนบ้านยังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย
โกงจัดบอกเมื่อวานผมโดนไปทีวันนี้ผมถึงได้ต้องซื้อไง ตอนแรกกะว่าค่อยค่อยซื้อตอนแบบสิ้นเดือนไม่ได้ละโดนไปทีจุ้งเลย
ไม่น่าจะเล่นกันทั้งแมป
เฮ้ยเราเล่นรถไฟไหมเราเล่นรถไฟกินเกียนไหม
เอาเดี๋ยวดิ
เอาเนี่ยครับ
ไปนอนในรถ
มาเดี๋ยวแล้วเอาคันนี้ไปแอบก่อนเดี๋ยวแม่ง
เฮ้ยมีคนวิ่ง
เอ้ยมีคนว่ะ
ไหน
นี่หลังห้องน้ำ
มันไม่รู้ไอ้เหี้ย <laughs> ช็อก มันไม่รู้เราเนี่ยเฮ้ยมีมาอีก
คนพี่
เฮ้ยบอท
มีบอล
จิ๊กซอว์
เฮ้ยเงียบไว้เงียบไว้มันไม่รู้
เฮ้ยจิ๊กซอว์
เฮ้ยซ้ำ
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย เรียบร้อย
อยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีผู้โชคดี
โอ้ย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 
มีผู้โชคดีแล้วมีผู้โชคดีแล้ว เรียบร้อยครับเฮ้ยมีคนไอ้เหี้ยใจเย็น เฮ้ยสวยตรงไหนน็อกอะ
มันอยู่ตรงนี้เลยใจกลางความรู้สึก
<laughs> ไหนอะมึงปาตรงไหนอะ
ซ้ำระเบิดซ้ำ ระเบิดซ้ำระเบิดซ้ำระเบิด
เชี่ยแล้วมันซ้ำพี่จับได้ไงอะมันลงมาซ้ำเหรอพี่
ไม่มัน อยู่ตรง
มีบอทนะพี่ เฮ้ย
โอ้ยนี่ไง
เข้ามา อุ้ยเหี้ยโอ้ยกูน็อกไอ้สัตว์
เนี่ย โอ้ยโอ้
เฮ้ยชุบเลยชุบเลยชุบทันอยู่ชุบเลยชุบเลย
ชุบก่อนพี่
เฮ้ยไปคานไปที่ห้องอื่นคานไปที่ห้องอื่นเดี๋ยวมันปาเน็ตเข้ามา คานเข้าห้องพวกนี้ปะ
Okay.
มันดันมาละ เข้าห้องไปเดี๋ยวกูปาเน็ตดัก
เอ้ยมันนอนคานอยู่นี่
เฮ้ยกูต้องยืนเล่นว่ะมึงไปเติมเลือดไปเติมเลือด
พี่เห็นปะมันน็อกอยู่น่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้โบ๊ทเข้าห้องนี้มาเข้าห้องนี้มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวปาเน็ตให้เดี๋ยวปาเน็ตดัก
กูระเบิดไฟเด็ก
โอเคโอเคเดี๋ยวกูปาเน็ตดักให้อีกทีนึงจุบไปจุบไป
ผมตบไฟฮะตบไฟฮะ
กูดักให้แล้วกูดักให้แล้วกูดักให้แล้ว
โอเคโอเค
มันร้อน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 
มันหล่นนะ
มันร้อนอยู่มันร้อนอยู่ กูปาความให้ด้วย
เดี๋ยวกูปาให้มันร้อนอีกทีนึงก่อน ร้อนมันร้อนมันร้อน
มันร้อนแล้วไอ้เหี้ยรถมาจอดข้างๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันขับรถกู ลงทำไมลงทำไม ลงทำไม
สวยสวยสวย ไม่กล้าขึ้นเลยที่เจอไฟ
มันกลัวมันกลัวมันกลัวมันหลอนละ ไอ้กูขอของมันหน่อยแล้วกัน
กลัว กลัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูว่ามันสองตัวเราต้องเอามันแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันยังไม่หมดอีกเหรอวะใครปาเน็ตเนี่ยมันปาใช่ไหม
ผมพี่
โอ้โหเต็มเอ้ยมันชิดเราแล้วสามตัว
ไหนไหนไหน มีแฟดมีแฟดมีแฟด
ให้กูปาไฟดักให้แป๊บนึง กูปาไฟไปอีกลูก เหยียบไม่ไหวแล้วครับ
เออ ไม่กล้าขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
กูออกไปเล่นข้างนอกดีปะวะ
เฮ้ยจะตายถ้าออกไปออกให้หมดเลย ขอดึงน้ำกันดิดึงน้ำนึง
อันนี้มันนึงกูเน็ตให้ กูแบบพิสูจน์ให้ มันหนีว่ะ
ไม่หนีไม่หนีเพื่อน
กูดักห้องนี้ให้มึงดักตรงนั้นเลย
Okay.
นั่นแหละเดี๋ยวดักตรงนี้ให้เออไอ้บอสมึงดักตรงนี้ดักตรงนี้ ดักตรงนี้เออดักตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยมึงช่วยกูได้ไหมน่ะ
ไหน กูช่วยได้อยู่แล้ว
โอเคไว้ใจเอ้ยดักตรงนี้ด้วยคนนึง
เหี้ย
เออมุมสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า
กูต้องลงไปสู้กับมันแล้วว่ะไม่ไหวแล้วว่ะ
น็อกหนึ่ง มาลงมาเอามันดิ
เอาวะไหนวะ
เหี้ยหน้ากู แตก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 
นี่เจอค่ายกลนะครับ
แบบงง <laughs> ฮะรถมาแล้วใช่ปะไป เมาจัด
โกงอย่างโกงแล้วอย่างโกง
ใช่รถมันโกง รถไฟป่ะรถไฟป่ะว่ารถไฟได้ตลอดทางเลย
พี่
โอ้ยเหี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 ้ย
ดี
<laughs> สัตว์เป็นคนเดียวมึงกลัวทำไม
เครื่องหลอดแล้ว
แม่เหี้ยไม่ไหวแล้ววะ
มันเจ็บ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 
มึงเจ็บเลยใช่ป่ะโอเคกูไม่ไหวแล้ววะ มันไม่รู้มันไม่รู้เรานิ่งเรานิ่งมันไม่รู้ว่าเราเข้ามา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็เฮี้ยแล้วขับไปอะไร
<laughs> มันไม่ได้ยินเสียงมันก็ไม่รู้เว้ย
เออ เฮ้ยมันกระโดดหรือเปล่าวะ
มามามา
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่
มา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 ทางเดิมทางเดิม
เดี๋ยวกูขึ้นเองเดี๋ยวกูขึ้นเอง
โอเคโอเค
มึงตามมึงมาเลยเฮี้ย
กูตามมึงเสมอแล้วเพื่อน กูว่าอันเนี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนอย่าเพิ่ง
มาดิ
เออเออสวยสวยสวย
ชั้นสองมาวะ เฮ้ยออกขวา กูเนตกูเนต
ไปแล้วกูไปแล้วเพื่อน โอเคโอเคโอเคมันตกลงไปมันตกลงไป
แม่งอยู่ไหนวะ
มันลงไปชั้นล่างวะ
ชั้นล่างกูก็อยู่นะเว้ย
กูลงไปในหลุมกูจะตายวะ
แล้วเป้เสียงอยู่แถวเนี้ยชั้นล่างผมครับ
ชั้นสองหรือชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งนะ เออกูว่าเสียงมันไม่ค่อยดี
มันจะตายเพื่อนมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
โอเค
นี่ไง เนี่ยกูเปิด
<laughs> เกือบตาย เกือบตายคู่
เหี้ยไอ้บอลน็อกกี่รอบแล้ววะมันไม่ตายกูน็อกทีเดียวตายเลย
เกือบตายคู่ รู้แค่นี้แหละ
นี่
ไอ้เก็บโล่เก็บโล่ด้วยเก็บโล่ด้วยไอ้กูเก็บไหม
แบบรู้ใจ
เราไปขึ้นรถไฟกันปะเวลามาละ
โอเคโอเค
อยู่นี่ก่อนเราไปเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เพื่อมีคน
เฮ้ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยยิงมัน
ไอ้เหี้ยไม่ได้พายุไอ้สัตว์
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ยไม่พายุ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คือมันไม่ได้แล้ว damage มันแรงเกินไปกว่าที่มึงจะรับได้อะ มันต้องมีอีออนแล้วอ่ะ
เปิดกระจกเลยเปิดกระจกเลยเปิดกระจก
อย่างนั้น
เออรอเลย แล้วถ้ามันมีปัญหาอะไรเราค่อยกระโดดออกมันไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยกระโดดออกมาดักมันอีกทีนึง รอ
คอมดอพี่ดีนะ
ซัดมัน
แต่ถ้าเป็นกูมันแรง
โหมันอยู่กลางทุ่งเลย
ไหนวะ ไหนวะ
โอ้ยยากอ่ะยิงยากอ่ะ
ปั้นดอก่อน
อ๋อกูเห็นแล้วยิงได้นะเว้ย
เมื่อกี้ถ้าแอคไม่ได้ยืนดอก็ไม่
เฮ้ยกระโดดออกมาซัดไอ้เหี้ยเอ้ย
โดดได้นะเอาไง
ผ่านแล้วกระโดดออกมาซัดแม่งเลย
ปั้นแอคก่อนแล้วกัน
แล้วใช่แล้ว
เอาของใส่แอคไว้ครับ
โอ้ยเหี้ยรถไปแล้ว
พี่มิกแอคต้องใส่ฉาดป่ะ
ใส่เอ้ยแอกไม่ต้องใส่
ไม่ใส่นะ
จะบ้านอะไรก่อนเนี่ยสรุป
ปั้นสรุปแล้วคือทำไมเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้า
ไม่ทันเอาบีไม่ทัน
มันไม่ยอมใส่เว้ยพี่เมื่อกี้ผมลากใส่แล้วไม่ใส่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ไม่ทันละไอ้เหี้ย
โอ้ยใส่ปั้นให้ตัวยืนได้ก่อนดอไม่ได้ยิงพี่เมื่อกี้ตัวหน้าผมตายอย่างเดียวดอแม่งได้ 3 ตายนัด
มีรถเอ้ยมีนั่นนี่หว่าเทสลา
เฮ้ยยางแตกไปแล้วว่ะ ยางแตกไปแล้วเอาไม่ได้เดี๋ยวรอ
กูวิ่งไปเอาเทสลาก่อน
รอบต่อไป
มีแน่ยืนได้ก่อน แต่เลทมามันจะไม่โดนสลากโยกหรอวะ
ซีซีเยอะๆซีซีกับตัวรอดๆเยอะๆ
ผมก็ทำรูมาแล้วแหละไว้รูม สลากผมทำรูมาไว้รูมสลากแหละ ถ้าล้างโดนดูมจะง่อยปะง่อยอยู่มั้ง
ใช่ง่อยง่อยง่อยแต่อยู่ที่ว่ามันกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสลามันไม่ได้วินวอล์กมันกากอยู่
เออ
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ไหว
ไอ้สัตว์มันไม่ไปแล้ว
เอ้าเหี้ย
กูว่าเล็งเล็งอยู่นั่นแหละไปแล้วเหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่ ท้องมีรถเปล่า
มันโคตรเหี้ย
แตกวง
ไอ้บอสเดี๋ยวมึงรับหน้าที่ขับมารับน้องนะ ขอเติมยาแล้วเดี๋ยวกูส่องพื้นที่ให้
โอเค
สัตว์กูก็แอคอยู่อย่างนั้นอะ แอคซูมแอคนั่ง
<laughs> เหี้ย
ผมเอามอไซค์นี้เอามอไซค์นี้ มันไม่ได้ยินเสียงตอนผมขับ พูดถึง .a ครับ ดอลเลนเจอร์ เฮ้ยเชี่ยมันมีคนยิง flare gun ที่นี่
ไหนวะ
เนี่ยที่กูเนี่ยเพิ่งตกเลย
เออวะ แล้วมันยิง
มันน่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละมันอยู่แถวเนี้ยแหละค้นหาเลย
รถถังมาวะ
ยิงเอารถทำไมวะ
อยู่ในนี้ปะวะ
เอาไอ้เหี้ยตัวแฟนของแอคโอ้โห
ไม่อยู่ แต่กูเจอแล้ว
แอคไปแบบตัวเปล่า
เราคุยกับเขาปะ
คุยดิ
เจอแล้ว
เหี้ยเยินกูงานนี้
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
นอนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ได้ยินเปล่า ฮัลโหลเฮ้ยไอ้เหี้ยปิดมันดิ
ทำอะไรตรงนี้
เพื่อนแบกเพื่อนแบก
ปิดมันดิเอารถปิดมันดิรถปิดมัน ถอยมาหน่อยบอสถอยมาจะเอารถปิดมัน
เพื่อนแบกเหี้ยขนาดแอคไม่แบกของไอ้เหี้ยนี่กากเกิน
ข้างหลัง
เออปิดให้หมด
ไป
ฮัลโหลครับเหี้ยมันรู้ตัวปะวะมันโดนล้อมอยู่
ใบมันบอใบมัน บอใบมันใบ ใบเออแค่นั้นแหละจบเหี้ย
ต่อไงวะเนี่ย
ช่วย
โคตรเกรียนอะ
นึงมันต้องเอารถปิดมันต้องเอารถปิดไม่งั้นมันออกได้
สวัสดีครับ วงเฮ้ยออกอยู่ในวงแล้วนี่หว่า
เฮ้ยยิงรถยิงรถยิงรถ ขึ้นไปบนหัว
ตั้งเสียงมันผ่าน ฮัลโหลครับ
โหล
ปีนได้ไม่ใช่เหรอโล่อะ
ไม่ได้เชี่ยอยู่ปะครับ ฮัลโหลครับ
ไม่ได้ ปีนได้
เอายาไหมครับ
ต่อให้
โอ้ครับอยู่ไหมครับ
ไอ้เชี่ยมันอยู่ปะวะ เอายาไหมครับ
ไม่น่าจะอยู่
<laughs> มียาให้ครับ เอ้ยไอ้เชี่ยมันเก็บมันเก็บมันเก็บ
เก็บออโต้เปล่า
เปิดเก็บอัตโนมัติเปล่าพี่
ใช่เหรอ มาอีกสักรอบ ยาไหมครับ
ดีครับ
เอาไปอีกอันไหมครับ เอาไปอีกไหมครับ เต็มเลยครับ
ครับ
เอาไปเลยครับ
ครับ
นี่ครับ เอาไปเยอะๆ
ไอ้เหี้ยเกลียดใช่ไหม
เดี๋ยวเขาตายแล้วครับ
โยนไม่เหลืออะไรเลย
เอาควันไปดมด้วยครับ
แอคต้องใส่ฉาดไหมพี่
ไม่ต้องเมื่อกี้ก็ถาม
ใช่เหรอครับ
เออมันเปลืองเงินฉาบอะ แต่ว่าถ้าใส่ฉาบมันเหมือนอัตราปั่นมันจะแรงขึ้นหรือว่า
เลยแข่งล่ะใส่ฉาดไหม
รัวขึ้น เอาควันไปดมไปครับ ยิ้มไหมครับ ก็มันเมาควันแล้ว ไอ้ปากควันหรือกูปาเนตวะ ไอ้ระวังปาเนตไปนะ เอาก็ทำให้ครับ ไอ้เหี้ยไอ้บอสไอ้บอสบอสไอ้เหี้ย ตามมันตามมัน
โอ้ยโอ้ย
วงมา ไอ้เหี้ยมันอะไรของมัน มันเลย ก็เดี๋ยวผมไปก่อน เดี๋ยวผมไปก่อนครับ เจอกันตอนซ้อมเดี๋ยวผมมาอีกทีหนึ่งตอนซ้อมนะครับ สงสาร แล้วมันนอนทำอะไรก็ไม่รู้ตอนแรกมันเหมือนมันขยับนะอยู่ๆมันก็ไม่ขยับ
สวย
ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมมาขึ้น stream ซ้อมนะครับเพราะว่าห้องซ้อมมันมาแล้วเจอกันครับทุกคน ประมาณ 5-6 นาที10 นาทีเดี๋ยวผมมาขึ้นใหม่ บ๊ายบาย